กราบสวัสดีนะครับผมนะฮะอยู่กับบ้านกัลยศิลป์อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะเอาของเก๊มาให้ดูนะฮะ มาเดี๋ยวมาดูกันว่าอัปเดตของเก๊หน่อยว่าจะเป็นอย่างไรพัฒนาไปถึงไหนนะฮะ <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมนะฮะก็ อันเนี้ยจะเป็นรุ่นเดิมนะเจริญพรบนนะอันนี้ก็เคยรีวิวไปแล้วนะลองหาดู นะครับ เจริญพรบนซึ่งยังไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่ นี่อันนี้คือเสมา 8 รอบนะฮะ ซึ่งอัปเดตมาก แบบ เนียนเลยแล้วก็ใครที่ชอบมาปิดตามไลฟ์สดแบบ เขาเรียกว่าอะไรพระไม่มีที่มาพระแบบ นั่นแหละรู้ๆกันอยู่อะพระบ้านอะไรประมาณเนี้ย คือเต็มตัวโดนได้เลยนะฮะเสมา 8 รอบนี่คือชุดนี้คือ เป็นเขาเรียกว่าอะไรเก๊ใหม่นะฮะเก๊ใหม่เพิ่งจะเคยเห็นเหมือนกันนะฮะอันนี้ก็ลูกค้าไปปิดมานะใน นั่นแหละในไลฟ์ต่อ แล้วก็มาถามนะฮะว่าอันนี้แท้ไหมซึ่งผมก็โอ้โห ปกติจะเก๊ห่างเกินเกือบหมดนะ มาโดนตรงนี้แล้วแบบโอ้โหเดี๋ยวนี้เก๊มันพัฒนาขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างงี้ ซึ่งตอนแรกอ่ะเขาจะเลี่ยมกรอบมานะ เลี่ยมกรอบมาบังไอ้ข้างเหรียญหมดเลย นะฮะข้างเหรียญเนี่ย โดนเลี่ยมมาหมดนะครับ แล้วก็เลยขอเช่าเขามาแบบ เอามาศึกษาแล้วก็เอามาถ่าย YouTube นี่แหละนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือเศษเหล็กเลยนะ <laughs> ไม่มีค่าอะไรเลยนะ เพราะฉะนั้นพี่ๆก็ดูเอาไว้นะฮะมา เดี๋ยวจะเทียบให้ดูส่วนอันนี้เนี่ย เป็นเจริญพรล่างนะ อันนี้ก็โคตรเหมือนเหมือนกันนะอันนี้นะถ้าแกะกรอบมาก็น่าจะรู้เหมือนกันแต่ว่าไม่แกะกรอบคือเดี๋ยวนี้มันฉลาดมันเอาไปใส่กรอบหมด ไอ้พวกนั้นอะ พวกที่แบบว่าขายของปลอมอะ ก็คือจะใส่กรอบนะ ให้มันดูยากกว่าเดิมนะ เนี่ยอย่างเจริญพรล่างเนี่ยใครไม่เคยมีหรือ เคยมี ก็ยังโดนนะฮะถ้าไม่ได้ส่องเองเนี่ย ถ้าสมมุติเห็นแต่ในเขาเรียกว่าอะไรในวิดีโอในคลิปหรืออะไรเงี้ยเนี่ยให้ดูอย่างเงี้ย คือโดน เนี่ยของเก๊เนี่ยโดนแน่นอนอันนี้คือ แบบ เหมือนมากสุดๆเหมือนกันนะสำหรับเจริญพรล่าง นะครับ มีของเก๊ก็คือเท่ากับว่า พระเนี่ยก็คือติดลมบนหมดแล้วเนาะ เดี๋ยวมาดู เอา เสมา 8 รอบก่อนแล้วกันเนาะ อันนี้เป็นเสมา 8 รอบนะ ซึ่งถ้าเป็นแบบ ดูผินเผินอะไรเงี้ย ดูในอย่างที่บอกดูในตามหน้าไลฟ์สดเนี่ย ก็คือถือว่า ทำมาสวยเลย มีเส้นมีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็หลังค่อนข้างเรียบตึงด้วยนะ ไม่รู้เอาไปขัดเพิ่มหรือว่าอะไรมา หรือว่าไปทำสีผิวมาสักอย่างหนึ่งอะ แน่นอน อ่ะ ให้ดู นี่เห็นไหม มีแบบ มีเส้นกระแสข้างในโบด้วยนะ ไม่ธรรมดาเด้อ ขอ กล้อง เนี่ย อย่างที่บอกฮะว่า พระแท้ราคาหลัก 300 เนี่ยไม่มีนะ เสมา 8 รอบนี่คือไม่มีแน่นอน ดูดิ พวกอะไรพวกเนี้ย ถ้าไม่ส่องอ่ะ เห็นแบบตามหน้าไลฟ์น่ะ โดนแน่ นะฮะ หลักๆเลยก็คือให้ดูนะ เดี๋ยวให้ดู หลักๆเลยหยิบมาเนี่ย คือหน้าหลวงพ่อจะบวม แบบบวมเลยอ่ะ อันนี้เป็นของแท้นะ แต่ว่าผมอ่ะก็เลี่ยมกรอบไปแล้วด้วยดิ เพื่อคุณผู้ชมนะฮะ <coughs> จริงๆทองแดงรมดำไม่อยากจะแกะบ่อย เดี๋ยว เขาเรียกว่าอะไร เดี๋ยวผิวจะเสียนะฮะ อ่ะ ให้ดู เทียบกันไป เห็นไหม ความคมอะไรเงี้ยก็ เริ่มมีความคล้ายคลึงนะ แต่ว่า พวก การกดพิมพ์หรืออะไรเงี้ยยังห่างเยอะ แล้วก็หลักๆเลยอ่ะ ตัวต่อโค้ดอ่ะ ไม่เหมือน เหมือนฟอนต์ไม่ใช่อ่ะ ไหนพี่ดูนะ เลข9เลข8เลข4เนี่ย คือ โค้ดมันไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวดูอ่ะ เนี่ยโค้ดของแท้ก็คือจะเป็นแบบ บางบางกว่าตัวใหญ่กว่า แล้วก็มีขีดๆเห็นไหม ตรงด้านล่างเนี่ย ตรงด้านล่างของ องค์พระเนี่ยจะมีขีดๆเนาะ ซึ่งของปลอมอ่ะ ไม้มี อ่ะดู เห็นไหม ของปลอมไม่มีนะลูกพี่ ก็คือแบบเหมือนจะมีแต่แบบไม่มี แล้วก็ไม่ชัดด้วย เบลอๆหน่อย เห็นไหม ส่วนไอ้พวกกระหนกพวกเม็ดอะไรพวกนี้ก็คือพอสมควรเลย นะ เนี่ย ตรงบุ๋มตรงนี้ก็ยังมีเลยนี่ ไปถอดพิมพ์มามั้งเนี่ย ตรงบุ๋มเนี่ย แต่พวกเส้นไอ้เส้นที่เป็นขุยๆที่เคยรีวิวไว้อะ พี่ลองไปหาดูนะมันจะไม่มีเลย ไอ้ตรงเนี้ยปกติมันจะมีเส้นขุยๆอยู่ตรงนี้ รมดำมันมองยากอยู่นะ ถึงว่ามันไปทำเก๊รมดำนะ ข้างในก็มีเห็นนะจะมีเส้นวงเส้นวิ่งกับเขาเหมือนกันนะ เอาเรื่อง นะ นี่ รมดำ ของเก๊ คือทุกอย่างมันจะ บวมๆแล้วก็ไม่คมนะฮะ แต่ถือว่าเป็นอันใหม่ เป็นเก๊อันใหม่ที่ค่อนข้างเหมือนนะฮะ เนี่ยส่วนด้านหลังเนี่ย คือ ถือว่าเรียบคมอยู่นะ ดูดิ ดูขอบดิ มีแบบไปตะไบเก็บงานมาพอสมควรนะ ปกติมันจะ โยโย่กว่านี้ เนี่ยเห็นไหมขอบ ถ้าใครเคยมีแล้วส่องทุกวันก็จะรู้อยู่นะฮะ เห็นไหมขอบอันนี้ของแท้นะ มันจะ มีความแบบคล้ายคลึงแต่ว่าไม่เหมือนซะทีเดียวนะฮะ ไอ้ตรงวงตรงนี้ยังใช้ได้อยู่ไหมเนี่ย เดี๋ยวดูดิ นี่เห็นอันนี้ของแท้นะ มันจะมีวงกลมๆ ครึ่งวงกลมเป็นเสี้ยวอยู่ตรง ด้านในอีกทีหนึ่ง นี่นี่นี่ นี่นี่นี่ ครึ่งวงกลมเห็นไหม มาดูของปลอมกันเถอะว่ามีหรือไม่ ของปลอมไม่มีนะลูกพี่อันนี้ก็ยังใช้ได้อยู่นะ อันนี้ก็ถือว่ายังใช้ได้อยู่ แล้วก็ตอกแบบชัดเหลือเกิน เห็นไหมพี่ตอกแรงมากทะลุมาถึงเกือบทะลุมาถึงหลังหู ไอ้หูห่วงอ่ะหูห่วงอ่ะ เกือบทะลุ ให้ดู ของปลอมนะฮะ คือน่าเข้าใจว่าน่าจะเอาไปตะไบหรือเอาไปเก็บงานแล้วก็ไปทำสีให้มันแบบ ให้มันเรียบขึ้นกว่าเดิมนะตรงเนี้ยมันจะตื้นมากถ้าเอามือจับดูนะคือ ตรงเนี้ยแทบจะแบบ ตรงขอบเนี้ยคือแทบจะเป็นเนื้อเดียวกันเลยไม่มีความลึกเลยนะฮะ ส่วนอันนี้ก็คือจะมีความลึกกว่านะเจอสะกิดกำลังจะเจอขอบหน่อย นะฮะ ก็ระวังระวังกันนะฮะ แล้วก็ ขอบเนี่ยของแท้นะ ของแท้และไม่ทำสีนะ จะเป็นแบบนี้ จะเป็นทองแดงแบบนี้ ขอบของแท้และไม่ได้ทำสีมาใหม่นะ ไม่ได้เอาไปรมดำใหม่นะ จะเป็นแบบนี้เลย นะครับ คือ ก็ไม่ได้อยากให้ดูจนถึงขอบตัดนะ ดูแค่ข้างหน้าก็น่าจะพอเดาได้แล้วนะครับ ส่วนของปลอมเนี่ยคือดำปีทั้งองค์ เพราะว่าเอาไปจุ่มเลยนะฮะ นี่เอาไปจุ่มเลยก็ดำแบบนี้นะครับ ส่วนขอบตัดก็ไม่ต้องไปดูถึงขอบตัดหรอกรู้พี่เนาะ <laughs> โอ้โห เนี่ย อ่ะ ง่ายๆก็คือหยิบมาดูหน้าหลวงพ่อนะ หน้าหลวงพ่อจะบวมแบบบวมเลย แล้วก็จมูกจะแตะนะ เกือบทุกองค์เลย แบบจมูกจะแบบยุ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 บแบบเนี้ย เพราะว่าเหมือนทำพิมพ์แล้วกดมาแล้วไม่ดีอะ เท่าที่เห็นนะ ของปลอมจะเป็นแบบนี้ ซะส่วนใหญ่ นะ น่าจะยุบยุบบวมบวมนะครับ แล้วก็ ตรงโค้ดเนี่ยจะไม่เหมือนชาวบ้านจะเหมือน คือมันจะบวมเห็นไหม มันจะไม่ผอมๆเรียวๆใหญ่ๆขึ้นมา แล้วก็ตรงพวกกระหนกอะไรพวกนี้ก็จะมีแบบ งอๆหงิกๆหน่อย เนี่ยเห็นปะไม่เรียบร้อย ตามขอบอะไรเงี้ย เพราะว่าแกะออกมาเนาะเนี่ยตามขอบอะ แต่ว่าหลักๆคือเขาจะเอาไปเลี่ยมเพื่อจะให้มันดูยากขึ้นกว่าเดิมนะ เห็นไหมขอบกระหนกเนี่ยของแท้นี่คือ แบบชัดแล้วก็ คม ใครเคยมีนะ ก็คือ ไอ้ตรงลูกหนูตรงข้างหลังตรงนี้ก็ยังดูได้อยู่ แล้วก็ไอ้ตรงเส้นข้างล่างตรงที่ตรงอยู่กับโค้ดเนี่ยขีดๆเนี่ยก็ยังดูได้อยู่ครับ แล้วก็ด้านหลังตรงครึ่งวงกลมตรงนี้ก็ยังดูได้อยู่นะ ถึงจะผิวเรียบยังไงก็ตาม เพราะฉะนั้นน่ะ ได้พระมาก็ต้องเอามาส่องด้วยนะ แล้วก็ราคาผิด ถูกผิดปกติเนี่ยก็ หนีให้ไวนะ หนีให้ไว ตามนี้แหละ ไม่รู้จะ เตือนยังไงนะ <laughs> เพราะว่าของแท้หลักหลายพันนะฮะ ของปลอมก็หลัก300นะครับผม 300ก็เงินนะนี่ ใช่ไหม อ่ะ ชึบ เดี๋ยวจะมาต่อเจริญพรล่างให้นะในคลิปหน้านะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หน่อยนะครับผม ดูดิ โคตรเหมือน แต่ว่าเป็นของปลอม ไม่น่าเชื่อนะ ใครเจอโดนตาม เขาเรียกว่าอะไร 300-400 เนี่ย โดนมึงละ เนี่ย ขนาดคนที่เล่นพระยังโดนอะ ถ้าไม่ได้เอามาส่องอะ ดิ ถ้าไม่ได้ส่องเนี่ยโดนแน่นอน เพราะฉะนั้นก็ เอามาส่องกันด้วยนะลูกพี่ <laughs> โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันเจริญพรล่างนะครับ นี่ ไปละ อ๋อ ตอนนี้มีพระบูชาเหลืออยู่ห้าองค์นะ ที่ไปขุด ไม่ใช่ ที่ไปหามา เพราะว่าแบบ เขาเรียกว่าอะไร รื้อแล้วเจอเหลือ5องค์สุดท้ายก็เอาลดราคาไปเลยแล้วครับ เพราะว่า เหลืออยู่เท่านี้แหละ ใครอยากได้เอาไว้ฝากของขวัญปีใหม่วันสงกรานต์ ฝากญาติผู้ใหญ่ก็ได้เลยนะฮะ เรียนเชิญนะผมนะฮะ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะผม สำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อน สวัสดีครับ
ดูคลิปเสร็จแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ